พี่เพียวพี่เพียว ทำไมน้าที่บ้านเขาอยู่แต่ในบ้านทำไมฝ้าเขาขึ้นเยอะจัง
อ๋อ คนที่มีฝ้าขึ้นแต่ทั้งๆที่แบบไม่ได้ออกไปตากแดดถูกไหม คือจริงๆแล้วว่าการที่คนอ่ะเป็นฝ้ามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่เกี่ยวกับการที่มันแบบว่าต้องตากแดดอย่างเดียวนะ เล่นมือถือหน้าคอมอะไรนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งอ่ะการที่ไม่ได้โดนแดดก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เป็นฝ้า เพราะว่ารังสีอ่ะไม่ว่าจะเป็นรังสี UVA UVB เป็นรังสีที่กระตุ้นทำให้เกิดทั้งฝ้าแล้วก็ริ้วรอยบางทีออกไปข้างนอกเงี้ยค่ะ แต่ไม่ได้เจอแดดเลย ไม่มีแดดเลย แต่รังสียังมีอยู่นะคะ รังสีพวกนี้จะไปกระตุ้นทำให้เกิดเม็ดสีผิวเนี่ยค่ะเขาขึ้นมาเพื่อป้องกันการเกิดในเรื่องของมะเร็งผิวหนังต่างๆเนี่ยค่ะ เลยทำให้เห็นชัดๆว่าเป็นเรื่องของฝ้าบริเวณไหนนะคะ ที่เรากระทบแสงหรือรังสีเยอะที่สุดก็จะเกิดการกระตุ้นที่แบบว่าเป็นฝ้าที่ชัดที่เข้มมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะ ในเรื่องของปัจจัยรอบๆต่างๆ ที่เกิดทำให้เป็นฝ้าหน้าหมองคล้ำอย่างเงี้ยค่ะ มีวิธีที่ดีที่อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้นั่นก็คือการใช้สกินแคร์ของเกาหลีนั่นเองของเรานะคะ เป็นนวัตกรรมของประเทศเกาหลีนะคะ ตัวนี้ทางนักวิจัยที่ประเทศเกาหลีเขาคิดค้นมาแล้วว่ายับยั้งการผลิตเม็ดสีผิวถึงต้นตอกันเลยทีเดียว เขาจะไปยับยั้งแล้วก็ให้ชะลอการผลิตให้น้อยลงนะลงแล้วส่วนข้างหน้าที่เราเห็นเยอะขึ้นเนี่ยค่ะ จากที่โดนกระตุ้นจากที่เราไม่เห็นแสงเลยเนาะแต่มันมีรังสีมากระตุ้นให้เกิดทั้งริ้วรอยทั้งแบบฝ้าอะไรขึ้นเขาจะช่วยผลัดข้างนอกออกขึ้นออกขึ้นแล้วทำให้ผิวเราใสขึ้นใสขึ้นนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือการรับประทานอาหารนั่นเองค่ะเนี่ยอีกส่วนหนึ่งทำไมเพียวถึงชอบทานรับประทานในเรื่องของฝรั่งเพราะว่ามีวิตามินซีสูงมาก วิตามินซีก็จะทำให้เซลล์ผิวเราเนี่ยเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็ทำให้ขาวใสขาวอมชมพูได้ด้วยนะคะนี่แหละค่ะ อันนี้ตอบคำถามได้เลยนะคะ ว่าทำไมไม่โดนแดดแต่ทำไมฝ้าขึ้น ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ทั้งภายในทั้งภายนอกด้วย บอกเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นลดกว่า 50% เลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้นะคะ มีส่งฟรีมีเก็บปลายทางมีตัดบัตรเครดิตบอกเลยโปรโมชั่นนี้ต้องรีบด่วนเลยนะคะ